สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง
อืม
หมูอินโดอ่ะข้างล่างเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนี่ตัวแม่งเท่ากับเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะ
อืมอืมอืม
เขาขายตัวละห้าพัน แต่พอดีหมูอินโดผมแม่งติดมันติดเป็นโรคจุดไง
อันนี้ อ๋อ ที่เอาไปฝากไว้ใช่ไหม
เออที่เอาไปฝากคือผมเลยไม่กล้าเอามาเดี๋ยวแม่งเป็นจุดขาว
เอาใส่ใส่ฮีเตอร์แล้วมันยังเป็นอยู่เหรอ
ใส่ทั้งสองตัวเลยพี่อีฮามอ่ะอย่างดีอ่ะ
ทำไมมันเป็นอ่ะ
นี่แม่งงงเลยผมก็งง ตัวนี้ Absolute Go Emperor
เสือที่จะขายสองตัวไหน
เสือนี่จะขายสองตัวเลย
สองตัวสองตัวฝั่งไหนตัวนี้ใช่ไหมหนึ่งตัว
ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้แค่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ มันกินอะไรอะตอนเนี้ย
ก็กินพวกของมันกินทุกอย่างอะจักโยนอะไรไปมันก็กิน ผมอาหารเม็ดผมยังผมยังโยนลงไปมันบางทีมันยังกินเลยมันกินเลย
ตัวที่บ้านก็กินอาหารเม็ดเหมือนกัน
อืมแม่งมันของแบบ
ไม่รู้อะไรมัน
เหลือเชื่อ